สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความหลากหลายของลาย ชอบความหลากหลายในการมัดหมี่ค่ะ แนะนำผืนนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ ผ้าทอมือ ผ้าทอมือที่มีความหลากหลาย ผืนหนึ่งเลย อยากบอกว่ามีแค่ผืนเดียวนะ มีแค่ผืนเดียวนะคะ ใครเร็วใครได้นะพี่จ๋า ใครเร็วใครได้รับไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญมีของขวัญของฝาก และที่สำคัญมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าทอมือ ผ้ามัดหมี่ทอมือที่หนึ่งผืนนะคะ ประกอบด้วยลวดลายหลากหลายมากๆเลยค่ะหนึ่งลายจี้เพชรคุณลูกค้าเห็นไหมลายจี้เพชรตีนซิ่น ลายดอกพิกุลเป็นไงสวยไหมครบ full option จริงๆค่ะผืนนี้ครบ full option จริงๆค่ะ และที่สำคัญก็จะมีเฉดสีชมพูด้วย มีเฉดเฉดสีชมพูมามาร่วมแจมด้วยนะคะ ในผืนผ้าชมพูน้ำตาล กลมคุณลูกค้าเห็นไหมสวยมีชมพูกะปิด้วยเห็นไหมคะ มีสีส้มนะเห็นไหมมีเฉดสีน้ำตาลโอ้โหนี่ไงมีสีฟ้าด้วยคุณลูกค้าค่ะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มผ้าทอมือสีตะกอผ้าทอมือสีตะกอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถนะคะนำไปตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทย สามารถนำไปตัดเป็นผ้าถุงกระโปรงกางเกง ชุดแสกเล็กๆอะไรสั้นๆเนาะน่ารักน่ารักได้เลย หรือว่านะคะจะสั่งซื้อไปเป็นผ้าคลุมก็ได้นะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะนี่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะคุณลูกค้านี่ให้ดูก่อนเห็นไหมนี่เลยค่ะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆค่ะ สวยพรีเมียมสุดๆเลยเนาะเพราะว่าแบบว่าด้วยด้วยเรื่องของการแบบว่าจับเฉดสีได้แบบสวยมาก น้ำตาลชมพูเนาะดูสิ เห็นไหมน้ำตาลชมพูแล้วก็ไล่สีได้แบบสวยมากเลยค่ะ อืม เห็นไหม มันมีความเก๋ความแปลกเนาะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครๆนะคะ คุณลูกค้ารับผืนนี้เลย สวยมาก นี่จ้ะ นี่เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง นี่เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะจ้า นี่เลยจ้ะสวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะคะ จัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะ คุณลูกค้าคะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สะดวกโอนทางร้านเรามีสิทธิพิเศษเนาะมอบให้ด้วยนะคะ มีส่วนลดนะคะ มีส่วนลดนะคะ พิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะนี่ไงสวยไหมนี่เลยค่ะ รับผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ รับนะคะที่บอกว่าที่เป็นชมพูน้ำตาลเนาะที่มีชมพูน้ำตาลนะคะ บอกว่าแบบนี้แล้วกันเนาะบอกว่ามันเป็นลายลายมัดหมี่รวมแล้วกันเนาะคุณลูกค้าค่ะลายมัดหมี่แบบว่ารวมหลากหลายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะผืนนี้มีความหลากหลายเนาะมีความหลากหลายในเรื่องราวของการมัดหมี่ไม่ว่าจะเป็นลายจี้เพชรลายดอกพิกุลนะคะ รวมไปถึงนะคะ มัดหมี่เป็นตีนซิ่นให้ด้วยเห็นไหม นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยเนาะคุณลูกค้าค่ะ รับผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยจ้าอ่ามารอ test กัน เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าค่ะทำนี้โอเคแบบนี้นะเนี่ยค่ะก็ได้เลยค่ะ ผ้าทอมือแท้ ผ้าทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าทอมือสี่ตะกอ นุ่ม นุ่มเบาสบาย นุ่มเบาสบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี่จ้ะเห็นไหมสวยไหมจ้า นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าทอผ้าไทยสวยๆค่ะ รับผืนนี้นะคะ รับผืนนี้นะ มีผืนเดียวนะจ๊ะ ใครเร็วใครได้จ้ะ ใครเร็วใครได้ค่ะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะ นี่ค่ะ ลายมัดหมี่รวม ลายมัดหมี่รวมผืนนี้ค่ะ เนาะ ชมพูน้ำตาล ชมพูน้ำตาลนะคะ ชมพูน้ำตาลสวยมาก นี่เลยค่ะ จัดเฉดใหม่ จัดเฉดใหม่สวยๆ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ จัดเฉดใหม่สวยๆ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด หรือว่าแอดไลน์นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ได้เลยจ้า นี่เลยค่ะ โอเค สวยไหม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนจากคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาโทรมานะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ